แจ้งเตือนผู้บุกรุก spy ฝั่งแดงบุกฐาน
spy ฝั่งแดงบุกฐานเลย เอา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 
ปกป้องกระเป๋า
ฉันกำลังไปคนสวย
ไอ้ตายเถอะเปิดสิจะประตูบ้าเลยเออเออ
เอาเราลงไปบังคับเดี๋ยวฉันจัดการเองเอาละหนึ่งหนึ่งหนึ่งเอ่อแล้วก็หนึ่ง
เออ เร็วเข้าสิลุง
จ้า
ยา
ว้าว โอ้ย
โอ้ย เออ
เฮ้ย
ยังอยู่ดี
โอ้ฮะ สุภาพบุรุษ กระเป๋ายังอยู่ดีใช่ไหม
ใช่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 มันยังอยู่ดี
ยังอยู่ งั้นฉันขอถามหน่อยมีใครได้ฆ่า spy ฝั่งแดงแถวนี้หรือเปล่า
ไม่มีอ่ะ
ไม่อย่างนั้นเหรอ คงนี่จะเป็นปัญหาแล้วล่ะโอ้โหกำนันตายฟรีเลย
โว้โว้ปัญหาใหญ่เลยนั่นเนี่ยฉันเคยจัดการ spy ฝั่งแดงมาก่อนมันชอบเล่นตลบหลังเวลาที่เราไม่รู้ตัวเหมือนนายไงเอ้าแบบไม่แฟร์
ถ้านายฆ่ามันได้ละก็ต้องบอกเลยว่ามันไม่มีทางเหมือนกับฉันอย่างแน่นอนแบบไม่มี ไม่มีอะไรที่เหมือนกับไอ้เนียนที่ยังอยู่ในตึกที่นี่
อ้าวรู้ดีดิเป็นสีเขาหรือไง
<laughs> ไม่ ไม่ใช่ฉันแต่เป็นแม่ของนายต่างหาก
อะอะไรนะเอ้ยเดี๋ยวสิโอ้โอ้โหนี่ลีลาเด็ด
แน่นอนว่ามันมาที่นี่เพื่อมาตุยพวกเรา งั้นฟังให้ดีไอ้หนูไม่งั้นรูปแม่ของแกที่ดูเหมือนเป็นนางเอกหนังเอวีอาจจะไม่เลวเท่าไอ้สายลับทีมแดงที่มาขุดทองแม่มันจริง
โอ้โห เฮ้ยจ้าแกเหนืออันนี้เด็ดใช้ได้ดิ
เอามาดีนะ สายลับคนนี้ขุดทองทีมป้องกันเราจนเหี้ยมไปหมดเลย เยอะ เฮ้ยใครทำอ่ะนี่ พวกแกก็เห็นอยู่ว่ามันทำอะไรกับกำนันของเรา เออ และที่แย่ไปกว่านั้น มันสามารถเนียนเป็นใครก็ได้
เอานี่ไปกิน ไม่นะ
ไอ้สารเลวนั่นอาจจะเนียนอยู่กับพวกเราก็ได้อาจจะเป็นนายหรืออาจจะเป็นฉันหรืออาจจะเป็นปาก headshot ไปทีหนึ่ง
ว้าวว้าวว้าวโอ้โหน้ำแดงเต็มเลย
เอาละ ไม่ต้องพูดมากปากเหม็นแล้ว ไอ้เจ้านี่แหละคือ spy ฝั่งแดง ดูนี่นะหลังจากที่เราฆ่าได้แล้วใช่ไหมมันก็จะคืนสภาพเป็นเหมือนเดิม และก็รอสักแป๊บ ดูนี่สิสีแดง อ้าวนี่มันเลือดนี่หว่าเวรแล้วไง ตอนนี้ยังเป็นปัญหาอยู่เลยนะมีเสียงก๊อกแก๊กอย่างนี้ ฉันว่าน่าจะมีรางสังหรณ์ไม่ดีแล้วล่ะก็อยู่ข้างหลังนี่ไง เออ แม่นักสืบตัวน้อย